อันไหนครับอันนี้ ไอ้บัฟ ตามมาพี่เกาก่อนมาคุยหน้าทีซี อันไหนเนี่ยอันไหนเนี่ยคือไม่รู้ว่าอันไหนเนี่ย พิมพ์ JK โอเค ไม่ทีเรื่องนะเอาเรื่องพี่เปาก่อนนะเอาเรื่องพี่เปาก่อนนะเรื่องที่มันเมื่อคืนอะ อะไรเนี่ยอาตี๋ดูดราม่าซัมเดย์ปังคุงเสกเงินล้านขาย <laughs> ไอ้เหี้ยนี่เอากูหมดเลยนะไอ้สัตว์หลายเถื่อแล้วเด้อ ต๊อตติมีแบ็คใหญ่พี่เปาแทงนี่หรอนี่หรอ
โลครับโลครับพี่ชาย
เขายังไม่ตีหรือเปล่า
พี่ชายครับ
ดูนะแค่ดูเฉยนะทุกคนอย่าเพิ่งเดือด
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เขาสีทองข้างหลัง
โอ้กระตุกเลย
โอเคครับ ไอ้แก๊งสีทองข้างหลังมันชื่ออะไรเหรอครับ แก๊งสีทองข้างหลัง
ไม่รู้เลยครับผม
เรียกมันมาดิเรียกมันมาดิไม่ไหวแล้วอ่ะมันขับพวกนี้ว่ะ
ทองไหน
ไม่เรียกให้หน่อยได้ไหมครับพี่ชาย
มันแก๊ง
ผมไม่ไหวกับมันแล้ว
กันอะแต่ข้างหลังสีทอง
ใช่
ไม่กูขังเพื่อนมันไว้อยู่บ้านนะคนหนึ่ง
เรียกให้หน่อยได้ไหม
กูไม่มี
ผมฉุนครับมันมา
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
มันมากระทืบเพื่อนผมครับ
มันมาเช็คน้องผมเช็คได้ไงน้องผมมีบัตรประกัน
คนไหนโดน
บัตรประกันไหนวะบัตรไก่
คนไหนโดนเช็คสวยอะไรเงี้ย
ไม่แล้วเองสองคนอยากโดนเช็คไหมล่ะ
ใช่พี่ใช่หรอก เช็คแล้วผมไม่มีอะไรหรอก
อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มันนานแล้วนี่มัน ZK นี่ มันนานแล้วเนี่ย ไม่ใช่หรือเปล่าอันนี้มัน ZK นี่เสื้อ ZK เนี่ย ผิดแชทปะเนี่ย ใช่ครับยังไม่ได้ อันนี้เหรอ มั่ววะเนี่ย
96
จริง
มันมีแต่อันเนี้ยครับมันไม่มีเลยเนี่ยครับ
มีแต่
โอ้ย
อ๋อจะโชว์เอ๊ะ
อ๋อ
เด็กวัดเด็กวัดรู้มือเด็กวัด
ผม
เด็กวัดรู้มือเด็กวัด
รู้มือนะเด็กวัด
พี่
กูไม่มีวุฒิเลย บอกให้
อะไร
เดี๋ยวก็ได้เนี่ย
เอา
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับก๊อฟสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเอ้ยเฮ้ย
ทำอะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ย มึงอยากเช็คใช่ปะเมื่อกี้มึงมานี่ดิมึงอยากรู้ใช่ปะ
โอ้ย โอ้ยแทง ZK เฉยเลยกูรั่วจัด
มึงอยากเช็คใช่ไหม
อันนี้ ZK เหรอ
เจสซี่ช่วยกูดิอ่ะ
มันปล่อยเด็กมันปล่อยเด็กมันพี่ปล่อยเด็กมัน มา10,000 10,000
ผมไม่ได้ฟาร์มพี่
รั่วจัด
หมดตัวนะงั้นหายหมดตัวนะ
เอาผมไม่มีอาวุธผมมีบัตรแกเนี่ยเอา
งั้นขอ
ไหนดู
ไอ้เหี้ย
ขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อย
เขาไม่ได้กิจกรรมไม่หรอ ไปไล่แทง
เขาไม่ใช่ทำงานดำพี่
ปล่อยหน่อยน้องปล่อยหน่อย
รั่วจัด
ยิงพี่มีมันสวนเราแล้ว
จริงครับ
เวลาไอ้สักเคเขาคุกเข่าเนี่ย
ไปเอาคนที่มันเช็คเราดีกว่า
กลับไปเอา
เลนไปหารถมาดิรถซีมึงอยู่ไหนอะคันนั้นอะ
รถสี่ไปเลยรถสี่ไปเลยเลน
ไอ้น้อง
พี่ผมมีรถสี่อะไทยคานมันขายได้กี่
เขาไม่ให้เอาไปครับ
ที่ไหน
ทีซีไม่ให้เอาไปไหมนี่กูทีเซอร์บอกฝากด้วยบอกด้วยมาเปิดเลยน้อง
ที่
เซอร์ไหนครับ
เซอร์เล็กโฟคูสันไงรู้จักเหรอ
แก๊งมาแล้วขึ้นมารถแก๊ง
คันนี้ไปเลย
แม่งเคยไปถ่ายเด็กมา
ไอ้เหี้ยหัวไอ้ชุดชมพูนี่คือใคร
ไม่มีทีซีเนี่ยทีเซอร์นะ
กูเจออีกรอบนะคือแม่งหรอก
เซอร์ไหนวะน้อง
คุ้นเลยมันคือใครวะ
ไม่รู้แล้วพี่
อาบน้ำจะหมดว่ะแบ็ค
ทำไง
ตัวเหม็นแล้วเนี่ยพี่ต๊อดผมขอไปอาบน้ำก่อนนะ
กูมีเลข
1222 1211ครับพี่
ที่แต่เกาะนี่ป้าที่ป้า
นี่แหละไอ้เหี้ย
ไหนดิ
เฮ้ยไอ้เสื้อแดงอ่ะมึงมานี่ดิที่ใส่เกาะอ่ะ ฮัลโหล
หัวอย่างเปรี้ยวอ่ะ
แล้วมากินโป๊กตีนเนี่ยมา เอาให้น่ะ เฮ้ย ไอ้ใส่เกาะ
มันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมวะถึงมันแค้นขนาดนี้วะ
มีนะครับมีอะไร
ได้ข่าวว่าไปเช็คน้องผมเหรอครับ
อะไรนะครับ
ได้ข่าวไปเช็คน้องผมหมอ
ใครครับคือใคร
น้องผมโดนคุณเช็คเนี่ย นี่ไงไม่ต้องสืบเอาให้
ไป
เฮ้ยผมจะรู้
เหมาะ
ตัวจีครับแก๊งมึงเก่าเจอแก๊งกูหน่อย
โอเค
เก่าเก่าเอากูเอามาเยอะแล้ว
เหมาะ
ครับไม่มีใครเห็นอะไรเนาะ
เหมาะ
แต่งตัวอะไรอ่ะ
อ้าวแต่งตัวอะไรครับมันวันปล่อยหมาครับหมาออกจากปากอ่ะ
ไม่เห็นเท่แบบผมเลย
ไหนอะน้องแต่ง
ไหนน้องแต่งไง
ถามนิดหน่อยทำรุ่นใหญ่นะที่ไหนได้รุ่นเล็ก เจอ
ผมแต่งตัวออกจะเท่
ไอ้เหี้ย
อะไรพูดไป
ไอ้สัส
ทำเป็นเฉิดนะแต่ในกระเป๋ามีอะไรรู้ไหม
มึงถ่ายตรงลงวิทย์ดิ
ได้
เรียกแก๊งมาเคลียร์
ควย สี่ตัวนี้นี่เอาสะเทือน
ไอ้เหี้ยทำอะไรกันวะน่ะ
สี่ตัวนี้เอาสะเทือน
ปืนแม่งยังบวก5อยู่เลยทำเก่านะมึงนะ
โอ้โห
มึงถ่ายลงวิทย์ดิ
แล้วมันปืนอะไรมันปืนบวกอะไรวะ
คราบเลือด
ปืนบวกอะไรกันวะ
แบบหลุมแม่งโรงพยาบาลเลยไหม
ดุแม่งเลยขึ้นรถขึ้นรถ
มึงชัวร์นะว่ามัน
กูโดนระงับบินการใช้งานบินเกิน
ขึ้นมา
ไปใจบินก่อน
เดี๋ยวกูลูบมันต่อเลยไอเนี่ยเจอกูฝากไว้ก่อน
หมอน้องผมกด request ผิดเดี๋ยวผมชุบน้องผมเองหมอ ใส่บิลที่ผมเลยครับใส่บิลที่ผมโทษทีครับน้องผมเหม่อ เนี่ยจะชุบเนี่ยครับจะชุบน้องใส่บิลให้ผมนะครับน้องผมเองโทษครับเสียค่าเวลาหมอ
ตลก
ขอโทษด้วยครับหมอ
ดูทุกครั้งมันตลกอย่างเงี้ยแหละ
มึงต้องรอมันอุ้มเปมันได้ปะอุ้มเปมันได้ปะไอ้โจ๊กอุ้มเปมึงนะเว้ย
มันหา
น่าจะไม่ได้ว่ะกูไปอ่ะ
ทำแบบกูชอบ
มันใช่แก๊งเนี้ยเหรอ
วิธีการที่แบบทำ
เสียงรถข้างหลัง
ทำให้รู้จักเหมือนรู้จักกันอะ
เฮ้ยสวัสดีครับ โอ้ยรุ่นใหญ่นี่แหละมึงเจอพี่กูมาแล้ว
อ้าวรุ่นใหญ่มาเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ไอเนี่ยไอแก๊งเนี่ยมันเอาผมครับพี่
ไปชิมช็อปใช้มาเดี๋ยวเอาแม่งยาวๆอุ้มเลย
เอาแม่งเลยไหมล่ะ
อุ้มแม่งเลยแล้วกันมา
คุณรถสี่เลยมันไม่
มึงไปเก่งที่อะไรกันเลยริปเปอร์ขนาดนั้นวะน่ะ ฮะ
พี่ขับตาม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่หัวไอ้นี่กำลังจะมาเป็นหัวเมืองเลยนะเลยริปเปอร์เนี่ยถ้าไม่มีใครไปตีมันแล้วมันอยู่เฉยๆเนี่ยมันกำลังยิ่งใหญ่เลยนะแล้วมึงดูมีกันอยู่5 คนและไอ้เหี้ยนี่แทนที่มาห้ามไอ้สัตว์อุ้มเลยไหมล่ะอุ้มเลยไหม มึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย มึงใครอ่ะ ไอ้เหี้ย
เล่นเหี้ยกันวะเนี่ยมันใช่เหรอวะ
โอ้ยยากูจะหมดกูต้องไปอันนี้เนี่ยเซตเลเวลแน่
ไปไหนครับรุ่นใหญ่ อ้าว
มันห่อเขาห่ออยู่เขาห่ออยู่เขาห่ออยู่
เขาบอกว่าเทสลาขาวหลังโรงพยาบาลเมื่อกี้เอามาคืนแล้วเทสลาคันนี้เปล่าวะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ไอ้นี่มันอยากโดนเช็คนี่หน้ากากแมวเนี่ยมึงอยากโดนเช็คเนี่ยน้องมึงมาเช็คแกล้งพวกพี่อ่ะ มึงมีอะไรมึงรู้จักนี่ป่ะ แม็กตีอ่ะ
อุ้ยผวาดิ
งงนะดิไอ้สัตว์เจอกูพูดแม็กตีก็กลัวดิ
คนอื่นเขาเรียกอาตี๋ลุงแม็กอันนี้เรียกเป็นเพื่อนคิดเอารุ่นใหญ่แค่ไหน
มันเคยกินเหล้ากูอ่ะกอด ยิงไอ้ตีนะไอ้นี่ตัวฮาเลย กินเหล้ากอดคอกันอ่ะ
กูไม่เคยแดกเหล้ากูไม่เคยแดกเหล้ากับมัน
นั่นน่ะ
กูเปล่าเลยริปเปอร์
จะไปส่งโรงพยาบาล
กูไม่แดกเหล้าไอ้ตอนนะ
ไอ้แพ็ค
อะไรจะเอาเขาไปส่งโรงพยาบาลไม่ใช่หรอ
เอาไปส่งโรงพยาบาล
เฮ้ยเขามาแล้วดิเขามาแล้วดิ
เฮ้ยมึงยิงไหมเนี่ย
เอ้ยเอาดิโดนเช็คแล้วว่ะโดนเช็คแล้วว่ะ
มาดิกูยิงอยู่
ได้โดนเช็คแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วว่ะริปเปอร์แก๊งใหญ่ด้วยดิ
คนแข่งสามยางแล้ว
เอาดิทำไงอ่ะ
อีกแล้ว
ไฟป่ะ
ใครตกอ่ะ
ไฟเปล่า ไฟเปล่าเฮ้ยโดนยิงด้วยดิเอาดิ เอาดิไฟดิเอาแล้วดิ
ตลกกับมึงปะ
เฮ้ยเฮ้ยกูตลกกับมึงป้าไอ้เหี้ย บอกแล้วว่าเขารุ่นใหญ่ไอ้สัตว์
กูนอนโคตรนานเลยสัตว์
เลริปเปอร์เนี่ยเขารุ่นใหญ่โอเค
กูตาย กูตาย
เอาดีเอาแล้ว
กูตาย
อะไรพวกไอ้ตอน
ซ้ำร้อย
แล้วพวกไอ้ตอนอ่ะไอ้เหี้ยโดดลงไปหนี
กูตาย
ใต้ไฮเวย์เหินใหญ่ใต้ไฮเวย์เหินใหญ่
ไอ้เหี้ยพวกไอ้ตอนโดดลงไปหนีไอ้สัตว์
หลาดกลางอ่ะใช่ไหม
เว้ย
ตาย
ทิ้งพี่เปาโดนกระทืบไปเหี้ย
เหี้ยกูเล่นไพ่อยู่ดีสัตว์
โอ้ยโอ้ย
เหี้ยเช็คคุยอะไรปัญญาอ่อนเดี๋ยวกูตบหัวแตกเลยเหี้ย
เฮ้ยมีห่อศพบ้างวะห่อศพมาดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ใครมีห่อศพบ้างวะ
โมโหจริงนะดิ
เหี้ยนั่นไหนตัวนึงไงสัตว์เดี๋ยวโดนกูด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ย
สัตว์
เปมาดิห่อเปมา
เหี้ยบอกแล้ว
เออห่อเปมา
เขาจะมาเก่งใหญ่
เช็คคุยเลย มั่วบ้านงานนะมึง
ไอ้ตอนหนี
ไพ่อยู่ดีสัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้ที่หาคือไม่ใช่อะไร กูหาไอ้เหี้ยขับโคลิเซกมามันไปไหนแล้ววะ ไอ้ที่บอกอุ้มเลยปะอุ้มเลยปะไอ้เหี้ยโชคไทยรถแห่อะมันไปไหนแล้ว ไอ้ตอนไก่ไอ้เหี้ยชมพูพอเข้าใจมันหนีว่ามันเก่งกันนั่นแหละแต่ไอ้เหี้ยโชคไทยรถแห่เนี่ยไปแล้ว
ไอ้พาพี่ไปเราดีตรง
ไอ้ตอนไปเลยเหรอ
เฮ้ยมีห่อเปป่ะห่อเปมาดิ
ให้แบ็คไอ้เหี้ย
ใต้ไฮเวย์เหินใหญ่
ใต้ไฮเวย์
ไอ้เหี้ย
ข้างตึกปูนข้างตึกปูนอ่ะ
ไปปล้นกูหมดเลยไหมกล่องกูขอของไว้เล่นนะ อ้าวสวย เอารถเอาไม่ลงด้วย
ไอ้โชคไทยรถแห่ไงพี่เรียกมันว่าไอ้โชคไทยรถแห่
แป๊บนึงกูอุ้มเปมากูอุ้มเปมา ต้องซ่อมหรอกโดนตำรวจยิงยางเถอะแป๊บนึง ไม่รู้
ไปเจอบัตรแก๊งอ่ะ คุยบัตรแก๊งเก่าอยู่อ่ะ กูกดแก๊งได้ไหมเนี่ย
อ่ะจบแล้วนะอันนี้จบแล้วไงต่อ
กูกดได้กูกด
ไปโรงพยาบาลนะ
คลิปไหนต่ออ่ะ <coughs> ไอ้เหี้ยถ้าดูช่องนี้แม่งก็ต้องดูช่องนี้ตลอดไปดิสัตว์เซ็งใช่ไหม ต้องดูคลิปนี้เหรอ
กากอ่ะให้กูทำไงอ่ะก็มึงมันหน้าแทงอ่ะ
โอเคโอเคเออไป
ไหนอุ้มกูให้หายทีดิกูอยากหายอุ้มกูให้หายทีได้ปะกูอยากหายอ่ะ
ครับครับครับ
ครับเพื่อนก็
บะบะโอบะบะ
เฮ้ยฮัลโหลนี่
อ่ะไม่เกี่ยวครับผมไม่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงออกหน่อยออกหน่อย
ผมออกแล้วครับผมออกแล้วครับ
ออกหน่อยครับเอ้ยผม
10
ปล่อยไปพี่ปล่อยไป
ไม่รู้มัน
พี่ทำอะไรเนี่ยพี่
ไม่สนใจ
อะไรนะ
แก๊ง
พี่ทำอะไรเนี่ย
พี่โดนจับอะไรกับเขาด้วย
กูมีเรื่องเนี่ยกูโดนกระทืบเนี่ยไปช่วยกูหน่อยเหรอ
ช่วย
เออ
ใครทำพี่
เนี่ยสีแดงเนี่ย
เอาแม่งเลยปะ
ไม่เอาทรงไม่เอาทรงกูเลย เออ
พี่ผมคนเดียวเลยนะ
แกงบ้าดิเป๊ป
ไม่เอาทรงกูเลย
ผมบ้าเลยนะพี่
มึงโทรหาไอ้เวทดิ
ทรงนี้
ใครอยู่
พี่เปาพี่ชายทรงผมแบบนี้
ใครอยู่บ้าง
ใครอยู่ในวอลบ้าฮัลโหล
โทรดิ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 
พี่เปาโดนกระทืบเนี่ย
โทรหาเวทเลย
กูอยู่กูเฉยๆเลยกูโดนด่าไม่เอาทรงเลยเนี่ย
มาดิ
กูยังไม่แทงอะไรใครเลย
เปอร์
พี่จริงครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
โทรเรียกโทรบอก
ไม่ทำอะไรโดนกระทืบ
ไอ้เหี้ยชมพูใช่ครับพี่จริงครับ
เวทมาหน้าโรงพยาบาลหน่อยพี่เปาโดน
ตอนแรกมึงจะลูบเขาอยู่เลย ไอ้เหี้ยรั่วจ้ะ
อาจารย์มาหน่อยอาจารย์ลงมาหน่อย
ใช่ครับพี่จริงครับกลายเป็นรุ่นเล็กเลย รุ่นใหญ่กู
โอ้มาด่าเสียหมาเลย กูยังงงอยู่เลย
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพี่ไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยดิ
คือเอาง่ายๆนะครับ คือตอนแรกอะเพื่อนผมอะแค่ถามว่าเออคุณคือใคร
เออ
เนี่ยเหมือนแก๊งเขาอะยิงเลยครับ ใช่แก๊งเขาก็ยิงเลยครับไม่สน
ไอ้ก๊อตเบอร์ไอ้ตอนเบอร์อะไรวะ
จะบอกว่าแก๊งเขาใหญ่ครับ ประมาณนั้น
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
แกเป็นไข้
ฮัลโหลยูลงมายู
อยู่ๆมันก็ซัดพี่เลยไง
โอ้ไม่เอากูไม่เอาทรงเลย ไม่เอากูสักบาทเลยกูถามกูบอกกูไม่เกี่ยวกูไม่ยุ่งเลยเลยกูแค่นั่งรถมาด้วยเฉย เออ
มันไม่มีช็อตโดนก่อนมันลูบโรงพยาบาลเหรอวะ
มันถึงพี่เห็นพี่เปายืน
ไม่มีเหรอ
เขาอยู่พี่เปาโดนล็อกมือด้วยพี่โนล็อกมือพี่เปา
ไอเบว่าบอกว่าพี่เปาโดนกระทืบหน้าโรงพยาบาล
ใช่
โดนดิโดนดิโดนกระทืบโรงพยาบาลดิโดนดิรออะไรอ่ะ
เปาบอกขอโดนกระทืบ
พี่โดนเลริปเปอร์กระทืบเหรอพี่
เออ
ใช่ครับ
พี่เปามายาวกูบอกแล้ว
ไม่เพื่อน
อะไรอ่ะ
พี่เปาเวทมาแล้วพี่
ชิวเลยใครเรียกกูเพื่อนกูเพื่อน
พี่เปาอะไรวะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้อง
พี่แฟงครับพี่แฟงอยู่ไหนครับพี่แฟง
กูโดนห่อมากูโดนห่อมาเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหม
พี่เดียวพี่เดียว
มึงรู้ไหมไอ้แบ็ค
พี่เดียว
พี่แฟงครับอันนี้หน่อยครับ
มีโทรศัพท์หน่อยได้ไหม
ว่าไงน้องชายพี่
มีอีกเหรอ
กูโดนไม่เอาทรงเลยอ่ะกูโดนด่าไม่เอาทรงเลยอ่ะน้อง
328
เขาทำอะไรพี่
ฮะ
ใช่ครับ
เขาไม่คุยกับพี่เหรอ
ไอ้ยมันเขาไม่คุยกับพี่เลย
อันไหนอันเนี้ย